สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายนิ้งหน่องแฟมิลี่นะครับ วันนี้บรรยากาศ ก็ ครึ้มฝนนะครับ ฝนก็จะตกนะครับ ฝนก็ตกได้ประมาณ 3-4 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาถ่ายพลายนิ้งหน่องให้ชมนะครับ นานๆจะได้ลงให้ดูทีนะครับ ก็พลายนิ้งหน่องอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ดู หญ้ามีอะไร มีต้นกล้วยนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ให้กินนะครับ ไม่ขาดนะครับ เลี้ยงแบบสมบูรณ์มากนะครับ ไม่ได้เลี้ยงช้างแบบแดดเดียวนะครับ ถ้าเขาจะตกมันก็ตกมันถึงฤดูกาลเขานะครับ เขาก็ตกนะครับ พลายนิ้งหน่อง ก็หุ่นดีมากนะครับ ก็ไม่อ้วนไม่ผอมมากนะครับ เอาประมาณกลางๆนะครับ เพราะว่าเป็นช้างเพศผู้นะครับ ก็ให้กินทุกอย่างนะครับ ทั้งหญ้าทั้งกล้วยทั้ง ต้นปาล์มแล้วก็สับปะรดนะครับ มีให้กินตลอดนะครับ ก็ คนเลี้ยงก็แตกต่างกันนะครับ บางคนก็เลี้ยงไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็เลี้ยงปล่อยๆนะครับ มีล่าม สู้ตีปอกตีอะไรอย่างดีนะครับ ตรงคอใส่เสานะครับ ไม่ล่ามไม่ได้นะครับ ก็ จะถูจะเล่นเสานะครับ ก็ป้องกันเซฟอย่างดีนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์ก็ จะเข้าไป ทำงานนะครับ เข้าไป ให้นักท่องเที่ยวแขก นั่งงาถ่ายรูปนะครับ ที่ข้างบนนะครับ ในสวนนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์นะครับ เมื่อวานก็ให้รถ แคปเล็กนะครับ มา ทำที่หลักให้ใหม่นะครับนี่ เพิ่งทำเสร็จนะครับ เมื่อวานฝนก็มาใส่เลยนะครับ ทำเสร็จ ตรงล่ามตรงนอนตอนกลางคืนนะครับ ก็ใส่โซ่ใหญ่นะครับ 5 หุ่นนะครับ ป้องกันความอันตรายนะครับ เซฟและช้างและคนนะครับ นี่ก็สับปะรดนะครับ ก็ไปเอามาให้พลายนิ้งหน่อง ต้นกล้วย ใบปาล์มนะครับ แล้วก็หญ้านะครับ หญ้าอยู่ แถวนี้ก็หาง่ายอยู่นะครับ ก็ ช่วงนี้ฝนตกไปก็หญ้าก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ช่วงนี้ ก็ยังไม่ขาดนะครับ ก็นานๆผมจะได้ลง ให้ FC พลายนิ้งหน่องดูนะครับ นานๆนะครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับ ครับผม ครับดีๆก่อนเร็ว ครับ ครับดีๆครับ ครับ ตอนนี้ก็ ห่วงกินอยู่นะครับ FC ท่านไหน แวะมาเที่ยวนะครับ แวะมาเที่ยวที่สวนนงนุชก็ แวะมาถ่ายรูป มาให้อาหารพลายนิ้งหน่องได้นะครับ ที่ในสวนนงนุชนะครับ ก็วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปเจอกันที่ด้านในนะครับ ก็จะพาพลายนิ้งหน่องเข้าไปนั่งงาถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป นั่งตรงงวงนะครับ ถ่ายรูปนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ ก็ FC ท่านไหนแวะมาก็ซื้อกล้วยซื้ออะไรมาให้พลายนิ้งหน่องได้นะครับ ที่สวนนงนุชนะครับ ก็บรรยากาศก็ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับ นี่ใส่ปลอกงาก็เพราะว่า เวลานอนเวลาเล่นชอบเล่น งาเล่นอะไรตัวเองนะครับ ชอบ ถูชอบดันนะครับ ชอบเอางาใส่ตรงก้อนหินนะครับ ชอบเล่นชอบอะไรนะครับ ก็เลย ใส่ปลอกงาให้นะครับ เพื่ออย่าให้งามันหักมัน หลุดมันอะไรนะครับ ก็เซฟทุกอย่างนะครับ ก็ไม่ประมาทนะครับ ก็ FC ท่านไหนอยากมาเจอพลายนิ้งหน่องได้นะครับ วันนิ้งหน่องจะเข้าไป ด้านในในสวนนะครับวันเสาร์ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เข้าไปให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปด้วยนะครับ นั่งงานั่งอะไรนะครับ วันนี้ก็เสาร์นี้ก็ทำเองนะครับ ทำให้ พลายนิ้งหน่องตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับนี่ ก็ไม้นี้ก็มันโค่นลงนะครับ มันหักลงตรงนู้นนะครับเนี่ย หักลงแล้วก็อยู่ติดคลองนะครับ ผมก็เลยให้ช่างเขามาตัดไม้ให้นะครับ ตัดแล้วก็เอาแมคโครทางสวนนะครับ มา ดึงเอาไม้มาทำร่มให้พลายนิ้งหน่องนะ อันนี้ก็หาไม้หาอะไรทำเองนะครับ ก็ช่วงโควิดนะครับ ช่วงนี้นิ้งหน่องก็ ไม่ค่อยได้เข้าทำงานเท่าไหร่นะครับ ก็ปกติ ช่วงนั้นนิ้งหน่องก็ทัวร์แขกนะครับ ทัวร์นักท่องเที่ยวนะครับ แต่ตอนนี้โควิดก็เลยได้ กินหญ้าหน่อยก็หาร่มหาอะไรให้อยู่อย่างนี้นะครับ ดีกว่าล่าม ตากแดดนะครับ ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ผมก็ให้กินแต่ไม่ขาดนะครับ ก็หญ้ามีอะไรทุกอย่างนะครับ มีกระต๊อบ ผมก็ทำกระต๊อบเล็กๆไว้ตาดูช้าง ตอน นั่งเล่นนะครับกระต๊อบนั่งเล่น บรรยากาศนะครับ ก็ เหมือนฝนจะตกนะครับ หล่อมากนะครับพลายนิ้งหน่อง ก็ ช้างที่ว่า ก็ผอมมากก็ไม่สวยนะครับ ถึงจะงายาวงาอะไรก็ช่างนะครับ มันไม่สวยนะครับ ถ้าช้างมันผอมมาก อันนี้นิ้งหน่องก็ หุ่นดีนะครับ ก็ไม่ผอมมากนะครับ กลางๆนะครับ ไม่อ้วนไม่ผอมมากนะครับ หน้าก็ยังกลมอยู่เลยนะครับ ก็อายุนี้ก็26 ปีแล้วนะครับพลายนิ้งหน่อง ก็ได้ผสมพันธุ์เรื่อยนะครับ ช่วงนี้ ก็สูง 3 เมตรนู่นนะครับ 3 เมตรขึ้นนะครับพลายนิ้งหน่อง นานจะได้ลงให้ทีนะครับ ดูด้านหน้าครับ หล่อมากครับ กินแบบไม่ขาดเลยนะครับ ก็ ดีครับที่กินอะไรไม่ค่อยเลือกนะครับพลายนิ้งหน่อง ครับก็เดี๋ยวฝากคลิปหน้าต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็ฝนจะตกแล้วผมก็ไปทำธุระต่อนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จากช่องพลายนิ้งหน่องแฟมิลี่นะครับ สวัสดีครับ